สวัสดีครับผมวันนี้จะมาเฮ็ดไข่พระอาทิตย์ครับผมเอาเป็นวัตถุดิบของเขาเลยครับผมวัตถุดิบของเขาครับผมข้าวสวยครับผม ไข่ครับ ครับผมต่อไข่เลยครับ ปรุงครับผม ครับไปเลยครับผมผงนัวครับ หนึ่งช้อนโอ้ยรู้สึกไรเอ้า เสียดายเสียดายครับผม น้ำมันหอยครับผม หน่อยหนึงครับ น้ำปลาครับผม ซอสปลาเขียวครับผม หน่อยหนึงครับ ตีไข่เลยครับผม โคลี่โคลี่ครับผม ให้มันเข้ากันครับ ครับผมไข่ก็เข้ากันแล้วครับผม เดี๋ยวเอาข้าวสวยของเราครับลงลงครับผม ครับผม เขาลงเรียบร้อยแล้วครับผม โคลีโคลีต่อเลยครับผมตีต่อเลยครับผม มันเข้ากันกับไข่ครับ ครับผมไข่ของเราก็เข้ากันแล้วครับผมกับเขาครับ เดี๋ยวพาไปทอดครับผม ครับผมน้ำมันของเราก็ทอดแล้วครับผม เดี๋ยวไข่ลงครับ ครับผมร้อนสุกครับผมเป็นกาขางไปครับผมแล้วก็ ปิ่นไข่ครับผมกลับไข่ครับ ครับผม หอมแล้วครับผมจะทีแล้วเดี๋ยวเรามากลับไก่นะครับผม จิบได้ส่วนหนึ่ง ครับผมไข่ฮ้อเรียบร้อยแล้วครับผม ปิดแก๊สได้ครับ ลงถาดได้ครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม ไข่พระอาทิตย์ครับผมเมนูง่ายๆครับผมลงทุนยี่สิบบาทครับผม ลองเห็ดกินมั้งครับผม เอามาชิมกันครับผมไข่พระอาทิตย์ครับ โอ้ห่อนๆเลยครับผม โอ้หอมคักขนาดครับผม อืม อืม ครับผมสุดยอดคักขนาดครับ